วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไป อมยิ้มกระดูกรสสตรอเบอรี่ อมยิ้มกระดูกเท้ารสแอปเปิ้ล เท้าถีบหน้า อมยิ้มตา มีแสงด้วย โอ้ อมยิ้มหัวกะโหลก มีแสงด้วย โอ้ วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไป ฟูจิมัชเมลโล่ เยลลี่ลิ้น เยลลี่รสแตงโม โอ้ โอ้ มีไส้ด้วย ช็อกโกแลตล่ม โอ้ ขาดแล้ว ล่มขาดแล้ว เป็นไม้เท้า วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไป หัวใจของฉันน่ะมันมีแต่ยู สมองของฉันก็มีแต่คุณเต็มไปหมดเลย โอมเทพสามตาเลยมาโดนใจ วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไป ปังข้าวโพด โอ้ มีไส้ข้างในด้วย ปังกล้วยหอมเหมือนโทรศัพท์เลย ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ที่ไหน มีไส้เหมือนกัน พิซซ่าฮาวายเอียน วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไป เยลลี่รสสตรอเบอรี่ รสมะม่วง รสแอปเปิ้ล รสองุ่น วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไป กัมมี่จรวด โอ้ กัมมี่ดาวนอกโลก โอ้ กัมมี่จักรวาล โอ้ กัมมี่เอเลี่ยน โอ้ วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไป โอ้ ว้าว น่ากินมาก อร่อย